นี่ครับ เป็นหินเลยนะครับหินแผ่นใหญ่ ไม่สามารถที่จะยกแล้วก็ได้นะครับกัน เนี่ยวัดกันนะครับแข็งไม่แข็ง นะครับ สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI 2526 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมเข้ามา ที่บริเวณขุด สระ หรือขุดอ่างเก็บน้ำที่ อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ ใช้งบประมาณจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนประเทศไทยนะครับ บริเวณการขุด แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ซึ่ง เป็นหินเขาเรียกว่า ดินดาน นะครับ หินดินดานนะครับที่ ข้างล่างนะครับลึกจากพื้นเดิมไปประมาณบางที่ ก็ประมาณ1 เมตร บางที่ก็2 เมตรนะครับจะเป็น พื้นดินดานที่ ไม่สามารถที่จะขุดลงได้นะครับเป็นแผ่นหินขนาดใหญ่ นะครับแผ่นหินขนาดใหญ่ ครับพาพี่น้องมาชมนะครับเจ้า SK 200นะครับของ นะครับขุด ดินดาน นะครับ ลอกหินที่เป็น หน้าดิน ข้างล่างนะครับจะเป็นแผ่นดินดานนะครับที่ แข็ง เป็นหินเลยแหละครับ เป็นหินที่แข็งไม่สามารถที่จะ ได้ นี่ครับ เป็นหินเลยนะครับหินแผ่นใหญ่ ไม่สามารถที่จะยกแล้วก็ได้นะครับ ได้ขุดลงได้ นะครับ เอาตามระดับ ยังไม่ถึงระดับขาด อีกนิดหน่อย นะครับ การขุด อ่างเก็บน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการเกษตรให้กับชาวบ้านอำเภอเทพารักษ์นะครับ เรามาชม SK 200นะครับขุดดินดานกัน เนี่ยมันขึ้นนะครับแข็งไม่แข็ง นะครับ ทั่วบริเวณนะครับ บริเวณโดยทั่วไปนะครับ จะลึกลงไปประมาณ 2 เมตร หรือบางที่ก็เมตรกว่านะครับ ก็จะเป็นดินเป็นหิน เป็นแผ่น ไม่สามารถขุดลงได้นะครับ ในพื้นที่แห่งนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือบริเวณ การ นะครับ เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยหางหมานะครับ ตรงนี้ครับ รูปลักษณะที่ TIANCHAI 2526 ได้มาทำการขุดเป็นพื้นที่ นะครับ ทั้งหมดประมาณ 50 กว่าไร่นะครับ ตรงนี้ นะครับขุด ได้ระดับบ้างไม่ได้ระดับบ้างนะครับ เนื่องจากว่าเจอหินนะครับ ก็คืนเงินให้กับทางหลวงไป นะครับ นี่คือบริเวณขุดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ควันขึ้นนะครับ นะครับมาชมความแรงของเจ้าโกเบนะครับ SK 200นะครับรุ่น 10นะครับ ครับความแข็งนะครับ ความแข็งของหินนะครับ เอาไม่ลงหรอกครับ มันอยากให้ลงจริงก็คือต้องใช้ระเบิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีคลิปหน้าพบกับ TIANCHAI 2526 ใหม่นะครับคลิปนี้สำหรับอ่างนี้นะครับเกือบจะเสร็จแล้ว นะครับอีกไม่กี่วันก็คงเสร็จแล้วนะครับเนื่องจากว่า ไม่ถึงนะครับขาดนิดหน่อยนะครับขาดเพียงนิดหน่อยเนื่องจากว่าเจอหินนะครับไปไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ